สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันศุกร์นี้มีมาฝาก ห้า อี พี ห้า ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี หนึ่ง เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่หนึ่ง เลเวอร์คูเซ่นกับไมน์ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป เลเวอร์คูเซ่นกับไมน์ ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแข่งขันกันตอนตีสองครึ่ง เลเวอร์คูเซ่นเจ้าบ้านต่อลูกครึ่งควบสองลบสิบ เลเวอร์คูเซ่นกับไมน์ชื่อชั้นทีมแตกต่างมีความห่าง อันดับและคะแนนในตารางก็มีความแตกต่างมีความห่าง แต่แรงจูงใจในการเล่นมีเหมือนกันแต่เป้าหมายต่างกันไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูกันตามลำดับ นะรู้ไว้ใช้ว่าใส่บาแบกหามนะครับ เอาไว้ช่วยประกอบการตัดสินใจ แล้วบทสรุปบอลโอเคจะเลือกตัวไหนไปลงทุน นะใครใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับ อันนี้คือตัวที่บอลโอเคเลือกแล้ว ไปเริ่มกันที่ตารางลีกเลย นะตารางลีกไม่เคยโกหกใคร ใครผลงานดีอยู่หัว ใครผลงานแย่อยู่ท้าย นะกลางๆก็ขึ้นขึ้นลงลงว่ากันไป เลเวอร์คูเซ่นปัจจุบันยังคงนำเป็นทีมจ่าฝูง มีอยู่ ห้าสิบแปด คะแนน โอกาสที่ฤดูกาลนี้จะกลับมาสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ลีก มันมีความเป็นไปได้มากขึ้นในทุกขณะ นะความโด่งดังนะความโด่งดัง ความเจิดจรัสแสงของกุนซือชาบีอลอนโซ มีมากขึ้นเรื่อยๆ ลิเวอร์พูลก็อยากได้ บาเยิร์นก็อยากได้ และชาบีก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อทั้งสองสโมสรดังกล่าวด้วย แต่อย่างไรก็ตามก็คงต้องว่ากันในเรื่องนั้น ตอนนี้เป้าหมายของเลเวอร์และชาบีรวมถึงลูกทีม คือการคว้าแชมป์ลีก คว้าแชมป์ลีกและไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ห้าสิบแปด คะแนนทำให้เลเวอร์คูเซ่น เล่นได้อย่างสบายอกสบายใจ ยิ่งเล่นอย่างสบายใจแต่มีวินัยในการเล่นก็ยิ่งดุดัน นะครับ แต้มห่างจากบาเยิร์นในจำนวนเกมที่แข่งเท่ากันถึง แปด คะแนน และเป็นทีมเดียวในตารางลีกที่ยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ ชนะ สิบแปด เสมอ สี่ ไม่แพ้เลย ในขณะที่ไมน์ นู่นเลยครับ นู่นเลย รองบ๊วย เป็นทีมรองบ๊วยอันดับที่สิบเจ็ดมีอยู่สิบห้าคะแนน ตอนนี้เป้าหมายของไมน์ไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัย ไม่ใช่นะครับ แต่ไมน์ต้องการอันดับที่สิบหก แยกกับโคโลน เพราะมาดูใกล้มือที่สุด มีความเป็นไปได้มากที่สุด ด้วยตอนนี้ไมน์มีสิบห้าคะแนน จี้โคโลนเหลือแค่คะแนนเดียว ก็ต้องบอกว่าสมควรครับ เพราะโคโลนเองมีโอกาสจะฉีกหนีไป แต่ก็ไม่มีปัญญาครับ แม่ยังเจ็บกระดองใจไม่หายเกมที่เล่นในบ้านเจอกับเบเมน ตัวเองนั้นหลังพิงฝาหมาจนต่อก็ยังอุตส่าห์ทะลึ่งแพ้ นะครับ อืม ตอนนี้ไมน์ล่าสุดชนะได้บวกสามแต้มเหลือคะแนนเดียว อันดับที่สิบหกมีความหมายยังไง มันเป็นอันดับเพย์ออฟครับ มันได้ไปเพย์ออฟ มันได้ไปลุ้นเพย์ออฟครับ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งให้ลุ้นตกชั้นกับไม่ตกชั้น เพราะนั้นตอนนี้นาทีนี้เอาอันนี้ก่อน แยกอันดับที่สิบหก สำหรับไมน์ทีมโซนท้ายตาราง เพราะนั้นนี่คือเกมที่สำคัญ เจ้าบ้านต้องการไปให้ถึงไวที่สุดในการคว้าแชมป์ลีก ทีมเยือนต้องการอยู่รอดปลอดภัย ไปให้ไกลที่สุดอย่างน้อยก็เพื่อที่เพย์ออฟอันดับที่สิบหก นะถึงบอกครับว่าแรงจูงใจดีด้วยกันทั้งคู่ นะแต่ว่าชื่อชั้นทีมระดับและคะแนนนั้นต่างกันอย่างสุดขั้วจริงๆ ผลงานห้าเกมหลังสุดของเลเวอร์คูเซ่น ยังคงเดิดเด่นเฉิดฉาย นะครับพวกเขาชนะสี่เสมอหนึ่ง น่าเสียดายที่การลงทุนนั้นอาจจะไม่ถึงขั้นเปรี้ยงปร้างในทุกๆเกม นะล่าสุดก็บุกเอาชนะไฮเดนเฮล สองหนึ่ง นะเสียเต็มเพราะต่อลูกครึ่ง ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกันเพราะว่า นำไปก่อน สองศูนย์ และถูกไล่ในช่วงท้ายเกมหนึ่งเม็ด อ่าเหนื่อยครับบอลแบบนี้บอกเลยมาโดนท้ายเกมหนึ่งเม็ดแล้วแพ้ราคานี่ บอลโอเคก็เซ็งเซ็งนะ อ่า แต่เอาละอย่างน้อยที่สุดภาพรวมในการลงทุนของเลเวอร์คูเซ่น อาจจะไม่บวกแต่ก็ไม่ลบเพราะกำไรสองเกมขาดทุนสองเกมเจ้าหนึ่งเกม นะถือว่าพอรับได้ นะพอรับได้เชียร์ฟรีกันไป นะแต่ว่าผลงานโอเคมาก ในขณะที่ไมค์ ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สาม ดูไม่ดีเลยส่งยังคงย่ำแย่ แต่การชนะเอาบวกได้ในเกมล่าสุด นอกจากจะขยับสามคะแนนเต็ม ไปได้ที่โคโลนเหนือหนึ่งแต้มทำให้มีแรงจูงใจในการเล่นมากขึ้นแล้ว ก็ยังเป็นเกมเดียวที่ทำกำไรได้นะครับสำหรับไมค์ แต่ถึงกระนั้นในภาพรวมก็ยังเจ๊งกระมงอยู่ดีขาดทุนอยู่ดีเพราะที่เหลือก่อนหน้านั้น ขาดทุนมายับยับสี่เกมติด นะผลงานก็อย่างที่เห็นนะครับยับเยินเหมือนกัน อ่า เพราะนั้นคู่นี้บอกเลย ว่าถ้าเทียบกันในแง่ของผลงานก็สู้เลเวอร์คูเซ่นไม่ได้ ถึงในแง่ของการลงทุนก็สู้ไม่ได้เหมือนกันเพราะเลเวอร์คูเซ่น พวกเขานั้น ไม่ได้ถึงกับต้องไปควักเนื้อนะ ไม่เหมือนกับไมน์ ในขณะที่การเจอเจอกัน ห้าครั้งหลังสุดเลเวอร์คูเซ่นชนะสามครั้ง ไมน์ชนะสองครั้ง นะครับก็ถือว่าเป็นการเจอกันที่ไม่ได้ข่มนะ มีความใกล้เคียงกันอยู่นะชนะสามครั้งกับสองครั้งเนี่ย เอาแหละ นี่คือ สิ่งที่เล่าสู่กันฟังในข้อมูลพื้นฐาน ตั้งแต่อันดับและคะแนนในตารางผลงานห้าเกมหลังของทั้งสองฝั่งการลงทุนของทั้งสองฝั่งและก็การเจอเจอกัน เพื่อนๆว่าไงเอียงไปทางไหนคิดไว้ในใจเก็บไว้ในใจเอาไว้ประกอบการตัดสินใจครับ มาส่องพูดูแฮนดิแคป จากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้าราย ไม่ได้ลังเลใจอะไรในส่วนของราคาพูยังยืนอยู่กับนายห้างยาเลเวอร์คูเซ่น ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้าน นะช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยห้ารายครบถ้วน ช่องทีมเยือนไม้ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยห้ารายครบถ้วน ตัวพูไม่มีนัยยะอะไรแปลกปลอมไม่มีนัยยะอะไรน่าเป็นห่วง อยู่กับเลเวอร์ล้วนๆ แฮนดิแคปแพงมากลูกครึ่งควบสอง แต่ก็เป็นไปตามความห่างความแตกต่างการลงเล่นในบ้านนอกบ้านนู่นนี่นั่น ซึ่งเข้าใจได้จริงๆว่ามันต้องแพงระดับนี้เลยแหละ แต่ปรากฏว่าในช่องบอลต่อ สี่จากห้ารายยังคงเชื่อใจว่าเลเวอร์คูเซ่นจะผ่าน แฮนดิแคปนี้ได้สำเร็จ มีหนึ่งรายที่ไม่ขยับราคา ในขณะที่บอลรอง อย่างไมล์ นะครับเจ้าสี่จากห้ารายก็ปรับราคาเพิ่มขึ้น มีหนึ่งรายที่ไม่ขยับราคา เพราะนั้นดูแล้วพูนี้กับแฮนดิแคปนี้ ยังเชื่อใจเลเวอร์คูเซ่นยังเชื่อใจจ่าฝูงเจ้าบ้านบอลต่อจะยิงขาด พร้อมกินราคาแฮนดิแคปได้สอดคล้องกัน บวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน ที่ดูยังไงก็เหนือกว่านะในสายตาบอลเกนะดูไงก็เหนือกว่า เพราะฉะนั้น วางใส่ต่อเลเวอร์คูเซ่น เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวครับ เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่หนึ่งใน อี พี หนึ่งประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ครับอยู่ต่อเลเวอร์คูเซ่น สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้า ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณครับ